กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์สุขสันต์ปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้หอมจะ มาแบ่งปันต่อจากหัวข้อ เมื่อวานก็คือคำอธิษฐานสำหรับปีใหม่ผ่านพระธรรมสดุดีบทที่90ข้อที่12ถึงข้อที่17ทั้งหมดมีคำทูลขอ5ข้อ ข้อที่1ข้อที่2ได้แบ่งปันเมื่อวานแล้ววันนี้จะไปถึงข้อที่3อยู่ที่ข้อที่14 15ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้แปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ 15ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวันเท่ากับที่พระองค์ได้ทรงให้ข้าพระองค์ทุกข์ยากมากนั้นและให้มากปีเท่ากับที่ข้าพระองค์ได้ประสบการร้าย พี่น้องคะสองข้อนี้ก็ขออะไรสิ่งเดียวกันก็คือ สามารถที่จะรู้จัก ความรักมั่นคงของพระองค์และมีจิตใจที่แปรมปรี ข้อที่14เกี่ยวกับชีวิตทั่วไป ตลอดเวลา ถ้าหากรู้จักที่จะสัมผัสถึงความรักมั่นคงและได้รับจิตใจที่ ปิติยินดีนะยิ่งเช้ายิ่งดี ในข้อที่15ก็เฉพาะอยู่ในสถานการณ์ที่เจอกับความยุ่งยากลำบาก โดยเฉพาะเมื่อความยุ่งยากลำบากนั้นก็ยืนยาว ดังนั้นเราต้องขอพระเจ้าให้เรายินดีเสมอ เพราะว่าเราได้สัมผัสถึงความรักมั่นคงของพระองค์ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยลูกระลึกถึงความรักของพระองค์ตลอด ระลึกถึงพระคุณของพระองค์ตลอดพระองค์เจ้าข้าเพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่ปิติยินดีเสมอ แม้ว่าอยู่ในความยุ่งยากลำบากอย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะ ปิติยินดีท่ามกลางความยุ่งยากลำบากขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คำทูลของข้อที่4อยู่ที่ข้อที่16ที่นั่นบอกว่าขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่ผู้รับใช้ของพระองค์และขอให้ความรุ่งโรจน์ของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของเขาพี่น้องคะที่นี่หมายเล็งถึงลูกหลานด้วยนี่หมายความว่าขอให้พระเจ้านะทรงอวยพรครอบครัวของเรา มาถึงลูกหลานของเราด้วยครอบครัวของเราและลูกหลานของเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าได้อย่างไรก็ต่อเมื่อพวกเขาได้รู้จักพระเจ้าพวกเขาได้รู้จักพระเจ้าอย่างไรได้สัมผัสถึงพระเจ้าอย่างไรก็ต่อเมื่อพวกเขาได้เห็นพระราชกิจของพระองค์ ที่ อยู่ในชีวิตเรา ดังนั้นพี่น้องคะ หากเราเป็นคริสเตียน ทุกอาจจะเราเจอกับอะไรที่ยากลำบากเราอยากบ่นแต่ขอให้เรา นิ่งสักครู่ ความบ่นจะไม่นำอะไรดีงามที่มาถึงครอบครัวของเรา จะไม่ให้สามารถให้ลูกหลานของเราให้มองเห็นพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเราต้องหยุดก่อน แล้วก็เราคุยกับพระเจ้า ขอให้พระเจ้าทรงช่วยเราให้รู้จักพระราชกิจของพระองค์แล้วก็จากนั้นเราสามารถที่มีข้อความที่จะแบ่งปัน กับลูกหลานของเราให้ลูกหลานของเราเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในครอบครัวของเราแล้วลูกหลานสามารถที่จะเป็น คนที่ ระลึกถึงพระเจ้าเสมอโดยเฉพาะเมื่อเขาเจอกับสิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะเขาลังเลใจว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ในชีวิตของเขาในครอบครัวของเขาพี่น้องก็ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่ให้ลูกไว้ในการสัมผัสถึง พระราชกิจ ของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ให้ลูกสามารถที่จะเห็นชัดสามารถแบ่งปันกับครอบครัวของข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยด้วยให้ลูกหลานของข้าพระองค์ สามารถที่จะรู้จักพระองค์ผ่านการงานที่ผ่านราชกิจที่พระราชกิจของพระองค์ในครอบครัวในชีวิตของ ข้าพเจ้าด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แล้วข้อสุดท้ายมาถึงข้อที่17ข้อที่17นะค่อนข้างยาวแต่เราสามารถที่จะ สรุปสั้นๆก็คือ ขอความโปรดปรานของพระเจ้าของข้าพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงสถาปนาหัตถกิจของพระองค์เหนือข้าพระองค์พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถาปนาหัตถกิจของพระองค์ทั้งหลายนะพี่น้องคะเราใช้เวลาค่อนข้างมากต่อวันนะในการที่จะรับใช้พระเจ้าเกี่ยวกับการงานของเรามีหลายด้านมีการที่เราทำมาหากินมีการที่เราอยู่กับครอบครัวเราสั่งสอนลูกหลานในครอบครัวแล้วก็ยังมีการที่เราจะ รับใช้พระองค์ในคริสตจักรด้วยนะพี่น้องคะ เราต้องขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะทำให้เราทุกอย่างที่เราทำเราจะเข้าใจถึงความหมายเหล่านั้น หากเราไม่เข้าใจไม่พอใจนะจะทำให้ชีวิตของเรานะการงานของเราอาจจะไม่มีความหมายดังนั้น เราต้องขอพระเจ้าทรงสถาปนาการงานของเรานั่นก็คือหัตถกิจของเรา ในทุกด้าน ในการรับใช้พระเจ้า เพื่อที่เราจะถูกสร้างขึ้นแล้วก็ เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างคริสตจักรด้วย ถ้าเราจะเป็นคนที่ ถูกสร้างขึ้นแล้วก็สร้างครอบครัวของเรา ให้เราถูกพระองค์สร้างขึ้นเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยลูกสามารถที่จะ ปิติยินดีในการงานของตนเองขอพระเจ้าทรงสถาปนาเพื่อที่จะให้การงานของลูกจะมีความหมาย ในชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสถาปนาหัตถกิจของข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องคะ ทั้งหมดใน สดุดีบทที่90ข้อที่12ถึงข้อที่17นะมีคำอธิษฐาน5ข้อ คืออะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้นะให้พี่น้องทบทวน วิดีโอ2วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ